The Mask Ghost <laughs> สวัสดีครับน้องปอน
ครับผมสวัสดีครับ
อ่าได้ยินชัดไหมครับทุกท่านได้ยินชัดไหม
ได้ยินชัดครับผม
โอเคโอเคโอเคเนาะโอเค
ครับผม
ตอนนี้แชทหายไปแล้วสำหรับพี่เนต เดี๋ยวต้องให้ทีมงานมาดูให้ใหม่นะฮะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะฮะโอเค อ่าน้องปอนโทรมาจากไหนครับ
ครับผมผมโทรมาจากสุราษฎร์ธานีครับ
สุราษฎร์ธานีเนาะโอเคคือน้องเนี่ยเขาจะออกเสียงออกออกออกแนวทองแดงนิดนึงนะฮะต้องค่อยๆค่อยๆฟังไปแต่ว่าตัวน้องเองเนี่ยตัวพี่เนตรเองเนี่ยรู้สึกว่าเป็นกำลังใจให้น้องปอนนะ
ครับผมขอบคุณครับ
เพราะในเบื้องต้นเนี่ยได้คุยกับน้องปอนแล้วรู้สึกว่าเออรู้สึกว่าอยาก อยากให้น้องมาเล่าในประสบการณ์ของตัวน้องเอง วันนี้น้องปอนมาในเรื่อง คืออ่าวันผีเข้าเนาะใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
อืมอืมอืมเสียงได้ยินชัดไหมเอ่ยพี่เนตรตอนนี้พี่เนตรยังไม่ได้เห็นแชทเลยเดี๋ยวยังไงให้ทีมงานดูแชทด้วยเนาะชัดนะครับเสียงน้องชัดด้วยโอเค
ได้ ได้ยินชัดครับผม
ได้ยินชัดเนาะน้องปอน
ครับผมพี่
อืมน้องปอนอายุเท่าไหร่เลยครับตอนนี้
ยี่สิบห้าครับผม
ยี่สิบห้าปีเนาะโอเคตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ครับ
ไอ้ทำธุรกิจส่วนตัวครับผม
ทำธุรกิจส่วนตัวเนาะวันนี้มีเรื่องมาเล่ามาฝากแฟนๆรายการพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนอ่ะเชิญเลยครับน้องปอน
ครับผมก็เรื่องที่จะเล่านี้เป็นประสบการณ์ตรงนะครับ ของตัวเองเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ก็ไงเกริ่นก่อนนะครับ เมื่อตอนสมัยที่ผมเรียนอยู่ม หก นะครับ ก่อนจะจบภาคเรียนนะครับ จะมีกิจกรรมก็คือเขาให้ทำการแสดงละครของโรงเรียนผมนะครับ ในจังหวัดสุราษฎร์โรงเรียนหนึ่ง แล้วก็พวกผมมีมีผมแล้วก็เพื่อนผู้ชายหนึ่งคน
ครับ
แล้วก็เพื่อนผู้หญิงอีกสามคน ได้นัดกันแล้วก็ไปทำฉากละครนะครับในโรงเรียน
อืม
ขณะไปทำฉากละครในโรงเรียนนะครับ ตอนนั้นก็มีเด็กแว้นที่เข้าไปบิดมอเตอร์ไซค์ในโรงเรียนนะไปเบิ้ลรถเว้นรถนะ มันก็เลยส่งเสียงก่อกวน หนึ่งในนั้นมีผู้หญิงครับ ที่ว่าสามคนครับได้ตะโกนด่า ด่าพ่อแม่ไปเป็นภาษาใต้ครับ
อืม
แล้วก็เด็กแว้นสองคนน่ะมันได้ยิน
ครับ
แต่จังหวะที่เด็กแว้นสองคนนั้นน่ะได้ยินครับ มันก็ขับรถมาจอดผู้หญิงสามคนนั้นดันไปห้องน้ำครับ
อ่า
แจ็คพอตเลยตกอยู่ที่ผม
ครับ
กับกับเพื่อนผู้ชาย แต่เด็กแว้นสองคนนั้นก็เจาะจงว่าจะเป็นผมคนที่ไปด่าพ่อแม่มัน มันเลยถือไม้จะมาตีผมครับ ตอนนั้น
อืม
เลยเขาเลยหมายหน้าครับ หมายหน้าคือจำหน้าผมไว้
ครับ
แต่ว่าไม่ได้ตีครับเพราะมันมีเพื่อนผมที่นั่งอยู่อีกคนนึง เลยมันสูสีกันเลยไม่มีไม่มีเรื่องเกิดขึ้น แต่มันก็จำหน้าผมไว้ แล้วก็นี่คือเรื่องเรื่องที่จะเกิดนำพาไปให้เจอผีนะครับ ผมเกริ่นก่อน
อืม ครับ
หลังจากนั้น ผ่านไปสักเดือนสองเดือนนะครับ มันจะมีคอนเสิร์ต ของวงดนตรีดังวงวงหนึ่งในภาคใต้
ครับ
ครับผมก็ นัดกับน้องชาย น้องชายผมตอนนั้นก็ห่างกับผมสองสามปีครับ ไปดูด้วยกัน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ น้องปอนแป๊บหนึ่ง คือหมายความว่า คือมีผู้หญิงเนี่ย คือตะโกนด่าเนาะ ตะโกนด่ากลุ่มนั้น
ใช่ครับ
แต่ เอ่อ วัยรุ่นในกลุ่มนั้นน่ะคิดว่าน้องปอนน่ะเป็นคนพูดใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเขาก็เลย
พอผู้หญิงด่าเสร็จมันไปห้องน้ำ
เออ ครับ อ่าอ่าต่อต่อครับ
ผลเลยแต่ที่ผมแล้วก็มันผ่านไปสองเดือนนะครับ ประมาณสองเดือน ถ้าผมจำไม่ผิด
อืม
ผมก็จะไปดูคอนเสิร์ตเพราะมันมีคอนเสิร์ตฟรีอยู่
อืม
แบบคอนเสิร์ตแบบศิลปินใต้ทั่วไปครับ ผมก็จะไปกับน้องชายที่ห่างกับผมสักสองสามปี
ครับ
ผมก็หยิบเสื้อตัวหนึ่ง เป็นเสื้อดำครับ จะมาใส่ แต่จังหวะที่ผมหยิบครับ มันมีภาพวิ่งเข้ามาในหัวว่า เออถ้า ถ้ามึงใส่เสื้อตัวนี้อ่ะมึงจะโดนแทง
อืม
โดนแทงเลือดอาบ ผมก็กลับมาคิดกับตัวเองว่า เราคิดไปเองหรือเปล่าวะ ยังไงหรืออะไร เลยก็ใส่ก็เราคิดไปเองแล้วผมก็ใส่เสื้อตอนนั้นปกตินะครับ
อืม
แต่ พอมาจากกลัวมอเตอร์ไซค์ขึ้นมอเตอร์ไซค์ครับกลัวมอเตอร์ไซค์ขึ้นขี่ครับ ภาพมันกลับวิ่งเข้ามาในหัวอีกครั้งหนึ่ง ว่าผมอะโดนแทงเลือดอาบ
เอ้ย
คาคาเสื้อตอนนั้นเลยครับ
เออ คือหมายถึงว่าเรามันมันมันเหมือนมีภาพส่งมา
แต่ผม
หาตัวเราว่าถ้าเกิดเราใส่เสื้อตัวนี้ไปจะโดนแทงใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
ขอขอขอขั้นตรงนี้ไว้ก่อนครับย้อนเท้าความไปเพราะก่อนช่วงนั้นอะจะผ่านเทศกาลกินเจมาแล้วผมเคยเป็นอดีตม้าทรงครับ
ครับครับครับ อืม
ของศาลเจ้าโน้นมา
อ๋อ
แต่ว่าผมก็ไม่ได้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่
ครับ
และที่บ้านก็มีพวกครูหมอมโนราอะไรพวกนี้ที่เป็นสาย ไสยศาสตร์ที่มองไม่เห็นนะครับ
อืม
เขาจะน่าจะมาสื่อให้ลูกหลานเห็น แต่ผมก็ยังคือเด็กครับ
ครับ
ความเป็นเด็กครับอยากเที่ยว คือไม่คิดอะไร
อืม
ก็ไปเที่ยว ไปกับน้องก็ไม่ได้เล่าน้องน้องฟังครับ ไปถึงก็ ไปเต้นหน้าหน้าเวทีอะไรปกติตามภาษาเด็ก แต่ก็เจอคู่อริคนนั้นครับ
ครับ
ที่จะมาตีผมในโรงเรียน
อืม
ผมก็ไม่ได้สนใจ ผมก็เต้นปกติ พองานเลิกผมเดินไปที่มอเตอร์ไซค์ครับ
ครับ
มันก็ปาขวดแก้วใส่ผม
อืม
แต่ไม่โดนครับ แล้วก็วิ่งเข้ามานัวเนียไปกันครับ แต่ทางเขาอะโตกว่าสู้ผมไม่ได้
ครับ
เลยกลับไปหยิบมีดที่รถ ผมก็นึกในใจว่าเฮ้ยนี่มันเหมือนในฝันที่
เออ
นิมิตไม่ใช่เหมือนในฝัน เหมือนในภาพที่เราตอนหยิบเสื้อมาเลย มันจะเกิดขึ้นจริงหรือเนี่ย
ครับ เออ
ผมก็นึกในใจเป็นภาษาใต้นะครับ จังหวะนั้นมันมีพรรคพวกของมันอีกคนนะครับ มาจับมือไว้ไม่ให้เอามีดเข้ามาแทงผม
อืม
แล้วเขาก็มีปากปากเสียงกันด่าทอเป็นภาษาใต้ครับ
ครับ
กระชากคนที่จะเอามีดมาแทงผมคู่อริผมครับ ขึ้นรถไปแล้วก็แยกย้ายไปส่วนผมก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันอะไรตามภาษาครับ
อืม
เพราะโดนมีเรื่องชกต่อยกัน
ครับ
แล้วก็กลับมาบ้านครับก็คืนแรกคืนที่กลับมาหลังจากโดนต่อยครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เหตุการณ์ปกติ
อืม
มีแค่ปวดเมื่อย
อืม
ผมก็ไปทำงานกับแม่ปกติ รับซื้อเห็ดปกติครับ
ครับ
แต่กลับมาช่วงกลางวันประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสองครับ ของ
อืม
ของวันนั้นอ่ะของอีกวันหนึ่งมันรู้สึกว่าอยากดูคลิปวิดีโอเป็นเกี่ยวกับนรกความเป็นความตายพวกโลกวิญญาณนะ
ครับ เฮ้ย
มันอยู่ๆมันขึ้นมาในบอกว่าอยากดูครับอยากดูแบบนั้นผมก็เปิดดูปกติเวลาก็ค่อยๆผ่านผ่านไปผ่านไปเริ่ม
อา เดี๋ยวนะ ๆ เสียงก้อง ๆ นิดหนึ่ง โอเคๆคือคือหมายถึงว่าอยู่ดี
ครับ เวลาผ่านไปเริ่ม
ๆ เนี่ย เราก็อยากจะดูคลิปพวกนรกสวรรค์ขึ้นมาเสียอย่างงั้น
ใช่ครับ
ทั้ง ๆ ที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่ เราไม่ได้คิดถึงตรงนี้เลยใช่ไหม?
ไม่สนใจเรื่องนี้เลยครับ
เออ แปลกนะ อา ๆ โอเคครับ
ครับ แล้วก็เริ่มตกมืดครับ ตกค่ำอ่ะ
อืม อืม
ผมก็ไปนั่งกินข้าว มันเป็นปลาทอดกับลูกชิ้นครับ ตอนนั้นผมจำได้ มันกินไม่ลงครับพี่
อืม
มันเริ่มแบบมันอืดแบบคล้ายๆมันคนอืดนะครับ มันกินไม่ลงนั่งเขี่ยข้าวเขี่ยกินได้คำนึงก็เขี่ยในหัวเริ่มมาแล้วรอบนี้ ในหัวมาบอกว่า
ครับ
มึงไปอาบน้ำใส่ชุดขาว นุ่งขาวห่มขาวซะ พรุ่งนี้มึงก็ตายแล้ว
เฮ้ย
มันเป็นเสียงผู้หญิงพูดออกมาครับ
ครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเสียงใคร
อืม คืออยู่ดี
ทำตาม
ๆก็มีเสียงเข้ามาใช่ไหมว่า ให้เรานุ่งขาวห่มขาวไม่งั้นจะตายใช่ไหม?
ใช่ครับ อยู่ๆก็มีเสียงขึ้นมาเลย
อืม
คล้ายๆกับเป็นคนซึมเศร้าไปครับ ตอนนั้นคือกินข้าวอะไรก็ไม่ได้
ครับ
ผมก็ทำตามครับ <laughs> มันคล้อยตามไปหมดเลยครับ
อืม
ผมไปอาบน้ำส่องกระจกครับ ในตาเนี่ยร้องมีน้ำตาครับ แต่ปากใส่แยะยิ้มขึ้นมาครับ
อืม
เห็นตัวเองก็ทำไมเป็นอย่างนั้น แต่ก็ยังยิ้มอยู่ แล้วก็ไม่ได้สนใจก็กินอาบน้ำแล้วก็กลับมากินข้าวรอบสองครับ
ครับ
แต่ก็ยังกินไม่ได้ครับ แม่ก็มาถามว่าเป็นอะไรลูก
อืม
ทำไมไม่กินข้าว ผมก็ถามแม่ไปว่า แม่ครับ แม่รักผมไหม
ครับ
แม่ก็แม่ก็ตอบว่า ลูกคนเดียวทำไมจะไม่รัก อ๋อไม่ใช่ลูกคนเดียวลูกคนหนึ่งครับลูกคนหนึ่งทำไมจะไม่รัก
ครับ ครับ
แล้วแม่ก็ถามว่าเอาน้ำมนต์ไหม
อืม
ผมก็บอกว่าก็ดีนะครับแม่น้ำมนต์ก็ได้ พอแม่ไปไหว้มันมีหิ้งครูหมอภาษาไทยคนใต้เรียกว่าครูหมอโนราครับ
ครับครับ ครับ
อาการผมเริ่มออกครับตอนนี้เริ่มกรีดร้องฉีก
อืม
ฉีกหน้าฉีกตาแลบลิ้นนะครับ
เฮ้ย
กรีดร้องครับ ผมก็มีแบบจังหวะวูบนึงครับก็คือบอกว่าแม่บอกรีบๆผมไม่ไหวแล้ว
อืม
ก็คือ หน้ามันสำแดงเดชนะครับแม่ก็นำมนต์มาราดมันก็มีพวกสายจีนสาย โนราที่เขามาแทรกแบบว่าไม่ให้ผีตัวนั้นนะครับที่อยู่ในร่างผมตอนนั้นน่ะ
อืม
มาสำแดงเดชได้เดี๋ยวผมค่อยเฉลยนะครับว่าผีเข้าได้ยังไง
ครับ ครับ
ครับผมมันก็เริ่มมีอาการเรื่อยๆแม่ก็รดน้ำมนต์ ระยะทางสี่กว่าสี่ร้อยเมตรครับคนละแวกบ้านสี่ร้อยเมตรได้ยินหมดเลยครับเขามาถามของผมถามผมอะในอีกวันวันรุ่งขึ้นที่ผมหายแล้ว เขามาถามว่าเกิดอะไรขึ้นเขาได้ยินเสียงกรีด แล้วก็กรีดร้อง
อืม ครับ
ไปชี้หน้าด่าคือชี้ตามมุมบ้านอะไรแบบเนี้ย ชี้ด่ามาแล้วแบบด่าอากาศนะครับแต่ว่าคือผมก็ไม่รู้อะไรตอนนั้นก็คือควบคุมตัวเองไม่ได้
ครับ
น้องสาวผมก็ร้องไปแอบอยู่ที่ขอบประตูบ้านนะครับคือกลัวครับความกลัวของน้องสาว
อืม
แม่ก็เลย รีบไปตามตามาเพื่อให้ขับรถไปหาพ่อซึ่งพ่อแล้วก็ยายผมแล้วก็น้องชายผมอะ
ครับ
อยู่ที่งานศพ
อืม
แถวบ้านนะครับเพราะจะให้ผมพาไปพาผมมาไปหาพระที่รู้จัก
ครับ
เพราะเขามีวิชา ผมก็ยังกรีดร้องอยู่เหมือนเดิมครับแบบฉีกหน้าฉีกตาแลบลิ้น
เออ คือคือคือเรา
แล้วมัน
รู้ตัวใช่ไหม แต่บังคับตัวเองไม่ได้
ใช่ครับคล้ายๆกับแบบมีจิตอีกจิตหนึ่งเข้ามาคุมร่างเราครับแบบเราเหมือนทะเลาะกับจิตตัวเองแต่ว่า
เออ
แยกไม่ได้ครับ รู้ว่าทำอะไรอยู่แต่บังคับไม่ได้เฉย
ครับ
ๆมันก็จะพาผมวิ่งครับพาวิ่งหนีออกไปจากที่อยู่ในบ้านจะวิ่งไปให้ได้ครับ
เออ
หลังจากนั้นรู้สึกเหมือนจะมีสายมาสายครูหมอครับมาลงแบบ กับแกกับเก็บร่างไว้ไม่ให้ผีมาสำแดงเดชได้ครับเพราะจะพาร่างผมมาไปหาพระ ที่เขาทำได้ครับ
เออ
แม่ผมผมก็บอกแม่ครับมัดมือมัดแขนผมไว้นะมันจะกระชากพวงมาลัยตอนที่พาขึ้นรถยนต์นะครับจะพาไปหาพ่อ
โอ๊ย ครับ
พอเริ่มขึ้นรถได้ก็แบบมันนั่งนิ่งเงียบแล้วก็ปลอมเป็นผมด้วยครับ
เออ
ผมก็รู้เขาถามว่านี่ลูกใช่ไหมแม่ครับ มันบอกว่าครับแล้วพอเผลอแล้วมือมันกระชากครับผมคือผมรู้ตัวเองว่ามือผมจะไปกระชากพวงมาลัย
ครับ
แล้วมันไปกระกระชากแต่ไม่ได้ครับแม่ผมดึงมือกลับก่อนมันบอกว่ามันจะกระทำให้ทำให้ตายหมดทั้งคันเลย
เฮ้ย
มันจะได้ ไปผุดไปเกิดสำเร็จของมัน
ครับ
แต่ตอนนั้นผมยังไม่เห็นรูปร่างว่ามันเป็นใครครับ
เออ
พอไปถึงพ่อครับมันก็จะวิ่งลงจากรถอีกพอจังหวะที่จะเปลี่ยนคนขับนะสลับคนขับอ่ะ
อืม
ต้องเปิดประตูรถ
อืม
มันก็จะวิ่งออกไป แม่ผมก็กระชากกลับมาแล้วมันก็เป็นผมบ้างเป็นมันบ้างครับสลับกันอยู่แบบนั้นนะครับก็คือแบบ
อืม ครับ
จิตเราอ่อนจิตมันเข้าพอเราจิตเราแข็งเราอยู่จิตมันถอยแบบนั้นครับ
เออ ครับ
ก็ขับไป ตามถนนเอเชียสายสี่หนึ่งครับ แถวข้างทางครับตอนนั้นผมเริ่มเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนปฏิกิริยาแล้วเริ่มเห็นแล้วครับเริ่มเห็นที่สี่แยกยืนมืออยู่บ้างใส่ชุดขาวบ้าง
เออ เออ
ขาดท่อนบ้างวิ่งตามรถบ้าง
โอ้โฮ
ตอนนั้นเริ่มเห็นแล้วครับ
ครับ
ก็พยายามหลับตาครับไม่อยากรับรู้อะไรเพราะกลัวครับแต่ว่าพอหลับตาเท่านั้นครับเห็นตัวที่อยู่ในร่างผมครับ
อืม
เป็นผู้หญิงแก่ครับ หน้าตอบ
ครับ
แบบคล้ายๆมันเหลือแต่ปากเท่ารูเข็มแต่ไม่ใช่นะครับแบบตอบแบบมากครับแล้วก็
เอ๊ย
หัวมีผมแบบ ไม่กี่เส้นสักเหมือนกับสิบเส้นนะครับแบบเป็นเหยอะๆลงมาครับแบบเห็นหัวล้านนะครับแต่ผมน้อย
โอ้
แบบนั้นนะครับ
ครับ
นุ่งกระโจมอกสีน้ำเงินขาดขาดครับ แล้วก็ผิวเป็นสีน้ำตาลผอมๆ
เออ ครับ
แล้วมันก็มาแฝงกับผมอีกพอผมลืมตา ลืมตามันก็บอกว่า เดี๋ยวกูจะกระชากพวงมาลัยอีกมันก็พูดแบบท้าทายครับแบบ
เออ
แบบเหมือนว่ามันเหนือกว่าครับ
คือเหมือนเรายื้อกันใช่ไหม ยื้อกันไปยื้อกันมาเนี่ย
ใช่ครับเหมือน
เออ
ครับเหนื่อยมากเลยครับตอนนั้น
ครับ อืม
พอขับไปเรื่อยๆระหว่างทางก็เห็นบ่อยๆครับเห็นตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้าง
อืม อืม
พอถึงวัดนะครับจากสุนัขที่ วิ่งมาเห่ารถแบบไม่รู้ว่ารถใครครับ
ครับ
พอแม่เปิดประตูผมย่างย่างขาลงถึงวัดครับหมาเอ้ยสุนัขเนี่ยกระกระเจิงเลยครับกระเจิงแล้วก็หอน
อืม
วิ่งไปแถวโบสถ์หมดเลยครับก็คือกระเจิงหมดเลย
ครับ
ทำนองเดิมครับ วิ่งหนีอีกแม่ก็กระชากไม่ทัน
เออ
ลากลากตัวผมขึ้นไปบนบันไดกุฏิหลวงตาครับที่เขาพามาหา
ครับ เออ
หลวงตาไม่ทันได้เปิดประประตูกุฏิครับ มันได้พาร่างผมนั่งพับเพียบแล้วก็กราบ
เออ
พอกราบแล้วก็หลวงตาก็เปิดประตูออกมาบอกว่า ก็แกพูดเลยว่ามึงไปทำอะไรเขา
ครับ
อยู่ใส่มึงไม่อยู่ส่วนมึงมายุ่งกับคนทำไมอะไรทำนองนี้ครับ
เออ
แล้วมันก็เริ่มอาการครับแลบลิ้นปิ้นตาฉีกตาฉีกตาฉีกหน้าครับแบบหลอกหลวงตาหลวงตาก็ตบไปหนึ่งทีครับ
อืม
ผมรู้ว่าโดนตบครับแต่ว่ามันชาหมดเลยครับแต่มันไม่รู้สึกว่าเจ็บครับแค่ชา
ครับ ๆ
หลวงตาก็ตามพี่เลี้ยงแกมา แล้วเขาก็มาบริกรรมคาถาแบบท่องคาถาไล่ผีครับหลวงตาก็เอามือกดหน้าผมอะ ตั้งไว้เฉยๆครับแต่ว่าผมรู้สึกเหมือนกดครับ ผมลุกไม่ลุกไม่ขึ้นครับตอนนั้น
อืม
แกก็ท่องคาถาแล้วน้ำมนต์ประผม พอเริ่มท่องคาถาทุกอย่างมันเริ่มไหลออกจากตัวครับแบบเหมือนตอนมือเราชาครับค่อยๆไหลออกตามข้อตามกระดูกไหลออกมาเลยครับแกก็บอกว่าถ้ายังอยู่แบบเนี้ยแกจะทำลายให้หมดแบบตามทุกข้อทุกอนู
ครับ อืม ครับ
รูขุมขนตามข้อกระดูกเนี่ยแล้วก็ให้พระพายพาไปทิ้งนอกจักรวาลแกว่าแบบนี้ครับที่ผมได้ยินฉากสุดท้ายตอนที่จะเป็นผมแบบเต็มตัวครับ
ครับ
แล้วผมก็หายครับเพราะแกก็ถามว่าหายยังแกพูดแบบคนนักเลงครับหายยังผมว่าดีขึ้นแล้วครับหายแล้ว
อืม ครับ
แล้วแกเนี่ยครับและบทสรุปก็คือแกบอกว่านั่นแหละนะอยู่ไม่นิ่งเขามาเตือนแล้วบอกว่าไม่ให้ไปไม่ให้ไปก็ไม่ฟัง
เออ ครับ
ครับจะไปเที่ยวไปซื้อของมา
อืม
สาเหตุที่ผมโดนผีเข้านะครับก็คือตอนที่ต่อยครับนี่สรุปนะครับ
ครับ
ตอนที่ต่อยกันมันจะเป็นจิตตะเลิดครับแบบตกใจครับ
อื
คนตกใจภาษาใต้เรียกว่าตูเผยครับคนตูเผย
ม ครับ ๆ คือสรุปง่าย ๆ เป็นภาษากลาง ๆ ก็คือว่า ขวัญหนีอะ
ครับผม
อืม เหมือน เหมือน เหมือนจิตเรากระเจิงช่วงนั้นนะ แล้วก็มีอะไรเข้ามาง่าย
ครับ
แล้วพื้นฐานตัวเราเนี่ย ของน้องปอนเนี่ย ก็คือ อ่า เหมือนมีของเก่าอยู่แล้ว
เป็นร่างครับมาใช่ครับ
เป็นร่าง เป็นร่างคล้าย
มัน
ๆ ร่างม้าทรง ม้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ใช่ไหม
ใช่ครับผม
เออ โอ้โฮ แต่ว่าครั้งเนี้ย
และ
คือสำเร็จใช่ไหม พระอาจารย์ท่านไล่ได้ใช่ไหม?
ครับได้ได้ครับแต่แกก็มาสรุปให้ฟังว่าไอ้ผีตนนั้นน่ะตามมาจากที่ไหนแกบอกว่าตามมาจากของที่มึงใส่อะที่ข้อมืออะเพราะผมไปซื้อกำไลมา
อ๋อ ครับ
กำไลนั้นน่ะเขาขายข้ามแดนกันมาครับเพราะ
อื ม
ทำมาจากประเทศเพื่อนบ้านแล้วเขาก็คล้ายๆแบบทำให้ขายดีครับแบบ
อ๋อ
พูดผีอะไรมาในของครับแล้วก็คือมันต้องการปลดปล่อยครับต้องการปลดปล่อยตัวเองหนีครับหนีจาก
ครับ ๆ อืม อืม
พันธนาการที่โดนสั่งมา
ครับ โอ้โฮ
จังหวะนั้นพอดีที่ผมตกใจครับมันเลยเข้ามาแฝงร่างผม
เออ คือใน ใน ใน ในจังหวะนั้นน่ะ คือ อ่า อย่างพ่อค้าแม่ค้าที่เขาข้ามแดนมาขายของเนี่ย เขาก็จะมี อ่า พูดง่าย ๆ คือถ้าทางบ้านเราก็มีนางกวัก มี
ใช่ครับ
อ่า ของดี ของขลังนั่น ของขลังนี่ เพื่อเรียกลูกค้าเข้ามาในร้าน ใช่ไหม
ครับผมแต่นี่เป็นของดำ
แต่ของตรงเนี้ยมันเป็น เป็นของที่ว่าเรียกของว่าไม่ดีแล้วกัน
ใช่ครับ
แล้วเราบังเอิญน่ะไปซื้อสิ่ง ๆ นี้มา แล้วก็มา อ่า มาใส่ไว้
ครับผม
เออ มันก็เลยมีส่วนที่เรา ทำให้เราโดนพวกของพวกนี้ด้วยอะเนาะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยก็มีพื้นฐานของเก่าอย่างงี้อยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เออ มันก็เลยทำให้เราเข้า โดนเข้าง่ายใช่ไหม
เพราะมีทางเข้าทางออกครับแบบเหมือนตอนเป็นม้าทรงมันก็พระเขาเขาเรียกว่าพระพระจับพระออกอะไรแบบนี้ครับมันก็มีทางเข้าทางออก
เออ อืม ๆ ๆ โอ้โฮ
แล้วตั้งแต่วันนั้นครับก็ ไม่ยังไม่หายครับมันเป็นบางครั้งแต่ก็ไม่ได้เห็นแบบเป็นเต็มตัวเหมือนเมื่อก่อนก็แค่เห็นแบบเหมือนมิติซ้อนทับครับ
อืมครับครับคือตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ยเรากลายเป็นคนที่มันเห็นอยู่แล้วตามปกติเนี่ยกลายเป็นคนเห็นมากขึ้นกว่าเดิมใช่ไหม
ครับผมแต่ก็ไม่ได้ให้ความสำคัญเยอะถ้าให้ความสำคัญว่าเขามีตัวตนแบบเนี้ย
โอ้โห
มันก็เริ่มมีอานุภาพที่สามารถจับต้องตัวเราได้ครับ
อืม อืมถูกต้องถูกต้องถูกต้องโอ้โห น้องปอนเล่าเรื่องเนี้ยน่ากลัวนะแล้วตอนตอนตอนที่เกิดเรื่องเนี้ยอายุสิบแปดเองใช่ไหม
ครับผมยังไม่รู้ตาสีตาสา
เออ ก็ก็ก็รู้สึกว่ามันมันน่ากลัวคือถ้าเกิดว่ามีคนมาบอกกับผมว่า อ่าโดนผีเข้าแล้วไม่รู้สึกตัวเลยเนี่ยอันเนี้ยพี่เนตก็อาจจะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เนาะเพราะว่าพี่เนตก็อยู่ทางสายนี้แต่ทีเนี้ย
มันมีนี่ครับ มันมีนิยามว่า คนที่ไม่รู้สึกตัวคือคนที่ตายแล้วอะครับ
เออโอ้โห แล้วตัวพี่เนตรเองเนี่ยได้คุยกับน้องปอนเบื้องต้นเนี่ยทราบข่าวมาว่าครอบครัวของน้องปอนเนี่ยก็ ไม่ค่อยจะสมหวังเท่าไหร่เนาะ
ครับก็เรื่องเดิมๆครับเรื่องไสยศาสตร์เนี่ยครับมันพัวพันหมดเลย
เออ เออ คือคือพี่เนตรปูพื้นให้ละกันคือว่าคุณพ่อของน้องปอนเนี่ย เขาโดนทำของใส่ จากผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยทำของใส่แล้วก็ทำให้ครอบครัวของน้องปอนเนี่ยเกิดการแตกแยกกันใช่ไหม
ครับผม ครับ
เออก็ไว้ไว้เล่าในครั้งหน้าเพราะว่า เรื่องพวกนี้มันมันเซนซิทีฟมากๆเลยเกี่ยวกับครอบครัวเนาะ
ครับ
ตัวพี่เนตรเองก็ไม่อยากจะลงรายละเอียดเยอะเกินไปเพราะว่า ก็เป็นห่วงครอบครัวน้องปอนด้วย เนาะ
ครับ
เราเป็นการ
เล่าเล่าได้ครับเพราะผมไม่ ยอมรับความจริงไปแล้วว่ามันเกิดขึ้นจริง
อืมอืมอืมแต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าดีกว่าเพราะว่าอยากให้น้องปอนเรียบเรียงเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของครอบครัวของน้องปอนไงพี่เนตก็ไม่อยากจะให้มัน
ครับผม
อ่าเยอะเกินไปเพราะว่าพี่เนตรเป็นห่วงนะด้วยความเป็นห่วงมากกว่า
ครับผม
อืม เรื่องนี้ก็น่ากลัวเนาะแล้วตั้งแต่นั้นมาเนี่ยผ่านมาเนี่ยยังมี อ่าเห็นอะไรเยอะแยะไหมแล้วก็ยังมีอะไรมาลงที่เราไหม
ไอ้เรื่องลงก็คือองค์เจ้ามีปกติช่วงเทศกาลกินเจครับแต่ผมไม่ค่อยแบบ
อืม
เหมือนโอเวอร์เหมือนลงตามงานทั่วไปครับผมไม่ค่อยแบบนั้นเพราะผม
อ่า
เอ่อยึดแบบวิทยาศาสตร์ครึ่งหนึ่งไสยศาสตร์ครึ่งหนึ่งเพราะมันต้องมาควบคู่กันครับ
เออ เออเออเออโอ้โหดีดีดี
ถามว่าเห็นถามว่าเห็นไหม มันก็ยังเห็นนะครับว่าตอน ไปภูเก็ตอะไรแบบนี้ขับรถมอเตอร์ไซค์หรือขับรถเองก็เห็นครับแต่ว่า ต้องแบบแบบว่าไม่เห็นไปครับเพราะถ้าให้ความสำคัญมันก็จะติดตามตัวเราแบบว่าจูนติดกันนะครับ
อืม เออดีดีดีเอาอันเนี้ยพี่เนตรเป็นกำลังใจให้น้องปอนนะ แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าเกิดยังไงก็มาเล่ากันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของ
ครับผม
เอ่อตัวครอบครัวของน้องปอนแล้วกันเนาะพี่เนตรเป็นกำลังใจแล้วก็รู้สึกว่า อยากคุยกับน้องปอนเป็นสายแรกเลยในการเปิดรายการของพี่เนตรเพราะว่าได้คุยกันเบื้องต้นแล้วเราก็รู้สึกว่าน้องปอนเนี่ยได้ดู Facebook ได้ดูโน่นดูนี่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าเออ น้องปอนก็เป็นคนที่สู้ชีวิตอีกคนหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างลำบากอยู่เนาะ
ครับแต่ไม่กระทบเท่าไหร่กับโควิดครับ <chuckles> ยังพอสู้ไหว
เออก็ก็เออก็เป็นกำลังใจให้เนาะตอนนี้ก็เพาะเห็ดนางฟ้าใช่ไหม
ครับผม
เออก็ขอให้ขายดีๆขอให้ทำธุรกิจอ่าได้ดีเนาะ
ครับผม
แล้วก็สู้ๆกันต่อไปเนาะแล้วยังไงเดี๋ยวมาเล่ากับพี่เนตรใหม่นะ
ครับเล่าผิดพลาดประการใดสำเนียงไม่ค่อยชัดเจนก็ขออภัยด้วยครับเพราะ
โอ้ย
ใต้แท้ครับ <chuckles>
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราคนไทยเหมือนกันหัวใจรักอ่า ในการเล่าเรื่องผีเหมือนกันเนาะ
ครับผม
โอเคงั้นวันนี้ขอบคุณน้องปอนมากๆนะเดี๋ยวไว้คุยกันใหม่นะครับ
ครับขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ